สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoxMo RPG นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันกับเกม Final Fantasy สิบสอง นะคะ สำหรับใครค่ะที่ติดตามเรามาจากคลิปกันก่อนแล้วก็ชอบสไตล์การเล่นของเรานะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ฝาก Follow เราในเพจ Facebook MoxMo RPG ด้วยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปตามหาเพื่อนของฟลานกันนะคะ มาดูกันว่าชีอยู่ที่ไหนกันค่ะ เขาบอกว่ามีทหาร Imperial มาอยู่แถวนี้ไม่ใช่ Imperial อ้าวใช่เว้ย สรุปเขาใช้หลายชื่อมากเลยอะ อ่า นักเดินทางเจ้ามี potion หรือเปล่าอะ เพื่อนของฉันบาดเจ็บหนักมากเลยอะ ฉันเกรงว่าถ้าเราไม่ได้รักษาเขาอะเขาอาจจะตายได้ อ่ะ เราก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรมนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากเลยอะ ผมติดหนี้ชีวิตคุณแล้วแหละ อ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ ตอนนี้ชีวิตของเพื่อนผมอะปลอดภัยแล้วอะพวกเราติดหนี้พวกคุณอะ เราเนี่ยหนีมาจากที่นี่จากฮันแฮนไมส์แฮนไมส์ เราโดนโจมตีอะ ก็อย่างที่คุณเห็นน่ะ สิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือหนีมาไกลขนาดนี้ เราอะจะพักที่นี่จนกว่าเพื่อนของเราเนี่ย จะได้รักษาตัว อ๋อ ถ้าพวกคุณต้องการแล้วก็เราสามารถให้คุณยืมโชโกโบของพวกเราไปก็ได้นะ อ๋อ มันมีภูเขาแถวเนี้ย ที่เราไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าไม่มีโชโกโบอะ ถ้าคุณอยากได้โชโกโบก็มาขอผมแล้วกันนะ โอ้ ยืมได้ไหมวะ ยืมได้ไหมล่ะ ขอยืมโชโกโบหน่อย อ่ะ โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว มันจะมี ที่บางที่ที่เราเข้าไปไม่ได้ เราต้องใช้โชโกโบ เพราะฉะนั้น ไปแล้วนะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจนะว่าโชโกโบเนี่ย ตรงเนี้ย เจอแล้ว เราจะเข้าไปไงอะ อ่า <gasps> ว้าว มีอะไรอ่ะ อ๋อ เราทะลุมาอย่างนี้เลยเหรอ เจ๋งว่ะ แล้วที่นี่คือที่ไหนอะ ว้าว แถวนี้เรายังไม่เคยมา แต่เราต้องมีโชโกโบก่อน เฮ้ย ลัดได้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอเค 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 แต่ถ้าเราไม่มีโชโกโบเราจะกลับมาตรงนี้ได้ไงอะ ใช่ไหม งั้น ก็คงจะปล่อยเจ้าตรงนี้แล้วแหละ พอแล้ว ไม่ต้องมาโกงก้น อ่า แล้วเขาก็ยืนอยู่แถวนี้เหรอ อ่า เราขับได้ โอเค
Researchers from the Draklor Laboratory.
พวกนักวิทยาศาสตร์ จากดักรอลาบอทอรี่พวกมันทำอะไรที่นี่น่ะ
What were they doing here?
Research.
มาค้นคว้าไง มาตายกันหน้าถ้ำเลยนะ ไป แบบนี้อีกแล้ว อ่านว่าอะไร Henne Mines หรือ Hands Mines ฉันก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะ ทุกคนคะ ขออนุญาตเปิดสปีดฮะ จัดการมัน ไป แฟนเขาไม่ค่อยชอบใช้เวทไฟเนาะนี่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร เวทมนต์ไม่พอมั้ง ไป เฮ้ย ไม่หิวอ่ะ อุ๊ย ชิบหาย เออ เฮ้ ฮะ อะไรวะ ใจเย็นก่อน มันมีอะไรขึ้นน่ะ อะไรอ่ะ ทำไมดิฉันถึงมองไม่เห็น อะไรอ่ะ อ๋อ อ่ะ ประตูไหนเปิด ว่า อ๋อ อ้าว เอ้า อืม ลองวิ่งไปก่อนแล้วกัน เพราะมันจะตันอยู่แล้ว อะไรอีกอะ วิธีใช้ อ๋อ สีของเกตคือสีของสวิชที่เปิด โอเค คุณพระ อ๋อ ทุกคนคิดว่าเราอ่านไหม เราไม่ได้อ่านเลยนะ เฮ้ย คุณ ฉันหนีออกมาได้อะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันหนีมาได้ยังไงเหมือนกัน แต่ฉันหนีออกมาได้ พวกนายต้องระวังด้วยนะ เหมืองเนี้ยมันไม่ปลอดภัย เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย หืม โอเค อู้ แยกแบบนี้ เฮ้ย อะไรอะ การพวกมัน อุ้ย อุ้ย แห้ง แห้งฮะ แห้งฮะ เบลเซีย เอ้า แห้งอีกแล้ว อืม ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ จัดการมัน
Let me show you how it's done.
โอ้โห
Heads up!
มันมีท่าที่แบบโดนทุกตัวไหม เออ What the ที่ฉันทำอะไรคะ แฟลน ฉันขอให้เธอ ฉันขอให้เธอ ทำไมเธอไม่ใช้ fire ฉันไม่เข้าใจ ใช้ฟีล่าอะ ลองดิ มานาไม่พอเหรอ อื้อหือ เสียดายค่ะ เมื่อกี้ เหมือนจะฆ่าได้หมดอะ อืม เอ่อ แอช ไม่ใช่ คุณต้อง คุณต้องโปรเทคทุกคนน่ะ ตอนเนี้ย ไป แล้วเราก็ต้องใช้นี่ด้วย อืม ให้ตัวเองน่ะ ไป จัดการมัน ติดพิษ เอ๊ะ ฉันติดพิษฮะ โอ้ยเยอะ อืม นี่ถึงตอนนี้เธอต้อง ใช้ พลังของเธอเลย เอ เอ แห้ง แลนเอาอีกรอบนึง นี่ จัดการมัน ตีมัน เออ ฮ่า ได้แมปแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คือเราต้องไปไหน เพราะมันคือทางอ้อมนี่เอง เออ อีกแล้ว เราจะตายตรงนี้ไม่ได้ เออ มันแพ้ไฟ ทหารยังอยู่ไหม อ่ะ ทหารหายไปแล้ว เอ้า ทหารมองเท่งไปแล้วค่ะ งั้น เราไปทางไหนนะ ทางนี้เหรอ ซึ่งมันเปิดไม่ได้ อ๋อ ยังอยู่นี่หว่า นี่ ต้องการให้ประตูนั้นเปิด เอ้า ไม่อะ สวยงาม เฮ้ย อืม เดี๋ยวนะ รู้สึกว่านี่สำคัญค่ะ เมื่อเราใกล้ตายเราต้องเติมพลังให้ตัวเอง ค่อนข้างสำคัญ เออ เรารักษาตัวเองได้นี่หว่า เออ ป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่แหละ น้อยกว่าเจ็ดสิบไม่ได้ เลือดน้อยกว่าสามสิบ เออ ใช้ไฮโพชั่นค่ะ แบบนั้นมันเปลืองนะ เออ โอ้โห เฮ้ย เยอะเกิน เยอะเกิน โคตรเยอะ อือหือ ตายแก อืม ทำไมดิฉันอ่อนแอจังเลือดดิฉันหายไปไหนหมดเนี่ย อืม ดูเวลก่อน เฮ้ย เราเวลเยอะเกินไปแล้ว คุณต้องให้คนนี้มาบ้าง แต่คนนี้เขาไม่มีขโมยไง อืม ไม่เป็นไร อ่ะ ทำไมดิฉันเก็บคนนี้ไม่ได้อะให้คนนี้เป็น ป่ะ แล้วก็ให้แอชใช้ดีคอย ไม่ได้แฮะ คุณใช้ดีคอยได้ไหมบอกเสียไม่ใช่ ดีคอยได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ โทษทีที่ต้องย้ำคิดย้ำทำค่ะ อืม เวทแรงๆต้องมาละจังหวะนี้ เราไม่มี คุณอา อยากให้คุณมีที่รีแบบ รีเวทอะ เพิ่มมานาอะไรเงี้ย เอ๊ ยาวเลย ตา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  ร้อยหนึ่ง แล้วท่านล่ะ อืม นี่โอเค ป่ะ เฮ้ยตกกระจาย H H เอ็ม พี หายไปไหนหมด ฮัลโหลที่รัก ที่รัก เอ็ม พี หายไปไหนหมดคะ ปีเตอร์อยู่ไหน อย่าบอกนะว่าไม่มี โอเค อือหือ เออ ฟาดมัน อันนี้เลือดหรือน้ำคะ ทำไมดิฉันโดนแป๊บเดียวดิฉันเจ็บขนาดนี้ ฉันไม่เข้าใจ เฮ้ย เฮ้ย จะตาย จะตายเอาตี ตีดิ ตายแล้ว ไปทางนี้ก่อน ทางที่มันตัน โอ้ ระเบิด นั่นไง ช่วยแก้หินให้หน่อยค่ะ ที่รัก อืม สโตนนะ นั่นไง เอ็ม พี ไม่พอ โอ้ย แอชเอ้ย จะทำยังไงกับเธอดี ช่วยแก้ได้ไหม เออ ฮะ ช่วยแก้หน่อย รออยู่ ไม่วะ What the คุณต้องโปรเทคตัวเองแล้วแหละ ดูจากสภาพอะ คุณใช้มานาได้แบบพระเจ้า ไหนวะ self ตัวเราก็เพียงพอ ตัวนี้น่ะ ดูอันตราย มีอะไรในนี้ไหม เฮ้ย มีอะไรในนี้ด้วยค่ะ อ่า โอเค ข้างในต่อ สุดแล้วก็ลง อุ๊ย ไป เหมือนมีตัวอะไรบินตาม จัดการมัน ทำไมไม่ตีอ่ะ เออ อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ ออกจากแมปไปได้ด้วยเหรอ ดิฉันไม่ไว้ใจค่ะ ฉันมาเก็บ ฉันมาเก็บสมบัติ ว้าว อ่ะ นั่นไง เหยียบเฉย เออ ต่อ แล้วดิฉันถ้าดิฉันเจ็บมาก ดิฉันสมควรใช้ ฉันสมควรใช้ ไอโพชั่นค่ะ เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์ ป่ะ โอเค อ่า ติดครี โอ้โหสองตัว อ่า ทางไหนต่อ เออ อือหือ เอาจริงดิวางมางี้จริงเหรอ อ่า มีตรงนั้นอีก อย่าเดินเหยียบกันนะจ๊ะหนูหนู <gasps> What ยังตามมาหลอกหลอนถึงที่นี่อีกเหรอ เออ มีอะไรอีกไหมปะ คุณวาร์ปได้คิดว่าฉันกลัวเหรอคะ เอ๋สวย เอ๊ะอะไรอ่ะ Armor something Ice Shield อืม อ่ะ Optimize ให้หมดค่ะ ไม่เข้าใจทำไมคุณวาร์ปกลับมาที่เดิม อู้อะไรอ่ะ Bone Crusher What is it คืออะไร Bone Crusher ไหนวะ ดิฉันอาจจะจินตนาการไปเองค่ะ เฮ้ย แล้วคือเราได้ point แบบ double แบบอู้ดี ค่อยๆไปค่ะ แล้วค่อยแลกกันใส่นะ Golden Amulet Tourmaline มีอันไหนที่เพิ่ม เอ็ม พี ไหมดิฉันขอดูหน่อย อืม Poison Sap Up Damage อืม อันนี้ติดใบไม่ได้ Accessory seven Accessory seven มีไหม Accessory อันที่เจ็ด อ่ะ อ่า นี่ไง เจ็ด Rose Corset ไป จะจะระจะระทะทะระทะอุ๊เกือบไปแล้ว นั่นไง มีคนเหยียบใช่ไหม แต่เขาเขาจะไม่ให้เราเซฟเลยเหรอ?